สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด เมื่อประมาณสัก สิบ เดือนที่แล้วนะ มานาทำคลิปหนึ่งนะคะ พูดถึงเรื่อง three W's นะคะ หรือว่า W สาม ตัวนั่นเองนะคะ W สาม ตัว ตัวแรกเลยก็คือ what you know อันที่สองคือ who you know และอันที่สามคือ who you are as a person นะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ดูคลิปนี้นะคะ มานาแนะนำให้ไปดูนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยแหละกับเรื่องที่จะมาพูดวันนี้ เรื่องที่จะพูดวันนี้นี่เป็นเหมือนภาคต่อจากคลิปนั้นนะ อันนั้นคือเหมือนทฤษฎีใช่ไหมว่า ทฤษฎีคือมี W สาม ตัว แล้วมานาเอามายึดถือปฏิบัติในในแง่ของอ่าความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ แล้วคลิปที่ที่จะเล่าวันนี้ก็คือเป็นเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่ยึดถือปฏิบัติใช้หลัก three W's เนี่ยมามาหลายปีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าผลดีที่เกิดขึ้นกับมานาในแง่ของหน้าที่การงานเนี่ยมีเยอะมาก แต่ว่าวันนี้จะเลือกยกตัวอย่างมาเล่าแค่เรื่องเดียว เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ ที่เป็นผลดีจากการทำ three W's ของมานานะคะ เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูคลิปที่แล้วนะ แล้วแล้วเหมือนกับว่า เออ ก็ ก็ทฤษฎีก็ฟังดูโอเค แต่ไหนหลักฐานอะไรเงี้ย ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะ ว่าหลักฐานคืออะไรนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปทำตามจะได้รู้สึกเหมือนสบายใจมากขึ้นนะ ว่าเออ มันก็อาจจะได้ผลประมาณนี้นะ เรามาย้อนไปตั้งแต่ W ตัวแรกนะคะ ก็คือ what you know ใช่ไหม อันนี้มานาพูดเผื่อคุณผู้ชมบางท่านนะที่เพิ่งมาดูคลิปของมานาแล้วก็เลยไม่ทราบว่าที่มาที่ไปของมานาเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนทราบแล้วขออภัยนะคะ ที่จะพูดซ้ำนะ ก็คือมานาชอบเรียนเคมีตั้งแต่ตอนอยู่อยู่ม.ปลายนะ แล้วก็เลยพอเข้ามหาลัยตอนปริญญาตรีนะคะ ก็เรียนเคมี แล้วก็ไปเรียนต่อโทต่างประเทศเคมีอีกเช่นกัน แล้วปริญญาเอกก็เรียนเคมีอีกเช่นกันเพราะชอบมาก แล้วงานที่ทำก็คืออยู่ในสายเคมีมาตลอดนะ เลยเลยทำให้ในความรู้สึกของมานานะ what I know เนี่ยคือคือมานาปึกพูดเลยปึก เรื่องที่รู้อะรู้จริงและรู้ลึก แต่เรื่องที่ไม่รู้นี่เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรที่นอกเหนือจากที่มานาเคยเรียนมาหรือเคยทำงานมา มานาก็ไม่รู้นะคะ อันนี้พูดออกตัวไว้เพราะว่าหลายคนมีเหมือน misperception มีความเข้าใจผิดว่าคนที่เรียนปริญญาเอกคือคนที่เก่งมากรู้ทุกเรื่อง ไม่ใช่ คนที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยเก่งมาก รู้เฉพาะทาง รู้ไม่เยอะด้วย รู้รู้แค่เรื่องบางเรื่อง แต่รู้ลึกมากสำหรับเรื่องนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเลยอยากจะพูดให้เคลียร์ตรงนี้นะ เผื่อใครเข้าใจผิดนะ โอเค เพราะฉะนั้นในแง่ของความรู้ องค์ความรู้นะ ในแง่ของ skill ที่ต้องใช้ในการทำงานนะคะ ในแง่ของอะไรอะทักษะอะไรพวกเนี้ย เออ มานามี เพราะฉะนั้น what I know เนี่ย tick เลย tick off the box คือมานามี เพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานที่ไหนเนี่ย เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง มา W ตัวที่สองนะคะ who you know ก็คือตอนก็คือคนที่เรารู้จัก นี่คือ network ใช่ไหม คือ connection ที่เรามี แน่นอนว่าตอนที่เราเรียนอยู่ connection เราก็จำกัดใช่ไหม เราก็จะเจอเฉพาะคนที่เรียนด้วย หรือเจอเฉพาะอาจารย์ในมหาลัย แต่ว่าก็เป็นการดีที่เรารู้จักคนเอาไว้ เพราะเราไม่รู้นี่ วันนี้เราเจอกันในมหาลัย วันหน้าเราไปเจอกันที่ไหนใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเพื่อนของเรา เพราะพอเรียนจบต่างคนก็ไปมีหน้าที่การงานไปไปมีชีวิตเป็นของตัวเองใช่ไหม เราก็ไม่รู้นี่ว่าวันข้างหน้าเราจะมาโคจรเจอกันเมื่อไหร่นะคะ หรืออาจารย์ก็เถอะนะ บางคนเขาก็ย้ายออกไปทำในในใน industry นะ ไม่ได้อยู่ในมหาลัยต่อหรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป นั่นแหละ แล้วพอเราเข้าไปที่ทำงาน เราก็สามารถขยายวง network ของเราได้มากขึ้นไปอีกนะคะ เราก็เริ่มรู้จักคนมากขึ้น การการที่ทำงานร่วมกับคนหลายคน หรือว่าหลายแผนก หรือว่าทำงานร่วมกับคนที่อยู่นอกบริษัทอะไรเงี้ย ก็เป็นการที่เป็นวิธีที่ดีนะที่เราจะสร้าง network ของเรานะคะ คือรู้จักคนไว้ มันก็มีมีโอกาสที่เราจะได้ยินข่าววงใน หรือว่าได้รับความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารอะไรที่มันง่ายมากขึ้นเพียงเพราะว่าเรารู้จักกันอะไรประมาณนี้นะ มันง่ายกว่าคุยกับคนแปลกหน้าอะไรก็ว่าไป การที่เรารู้จักคนไว้เป็นเรื่องที่ดีค่ะ อย่างที่บอกนะ เพราะว่าวันนี้เราเจอกันวันนี้ตรงนี้ แต่วันหน้าเราไม่รู้ใช่ไหม แล้วทำตัวให้ให้เหมือนเหมือนเป็นคนเข้ากับคนง่ายไว้ดีกว่านะ ใช่ไหม ก็คือมีคนชอบมากกว่าคนเกลียดนะคะ ทีนี้มา who you know as a person เนี่ย ก็คือเรารู้จักคนเยอะ แล้วแปลว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับการช่วยเหลือจากคนเยอะ แต่ว่าเขาจะไม่อยากช่วยเรา ถ้าเราทำตัวไม่ดี ถ้าเขาไม่ชอบเรา นะ เพราะฉะนั้น who you are as a person เนี่ย ก็คือการที่เราทำตัวดีกับคนอื่นนั่นเอง ไม่ใช่ว่าเสแสร้งเฟกว่าดีนะ แต่คือแบบพื้นฐานน่ะ คือเป็นคนมีมารยาท เป็นคนรู้จักกาลเทศะ เป็นคนรู้จักขอบคุณ รู้จักขอโทษ เป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นบ้างบางครั้ง อะไรอย่างเงี้ย คือพื้นฐานมาก ไม่ต้องแบบดีเวอร์อะไรขนาดนั้น หรือไม่ต้องมีรายละเอียดเยอะ นั่นแหละ นี่คือเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า ทรี ดับเบิลยู เนี่ย คือมานามีแบบนี้นะคะ แล้วก็มาใช้แบบนี้ ทีนี้จะเล่าเรื่องเข้าเรื่องแล้วว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไง ตอนที่มานาทำอยู่ที่บริษัทเก่า ก็คือเป็นงานแรกเลยที่มานาได้หลังจากเรียนจบปริญญาเอกนะ จริงๆได้งานก่อนเรียนจบปริญญาเอกด้วย ตอนที่เรียนอยู่ปีสุดท้ายเนี่ย ได้งานเพราะอาจารย์ นี่ก็คือได้เพราะ who you know ใช่ไหม มานารู้จักอาจารย์ อาจารย์รู้จักคนในบริษัท คนในบริษัทติดต่อมาหาอาจารย์ อาจารย์เลยเสนอชื่อมานาไป มานาไปสัมภาษณ์ มานาเลยได้งานแรก ทั้งนั้นที่ยังเรียนไม่จบ นี่ก็นี่ก็คือผลมาจาก ทรี ดับเบิลยู นะ แต่นี่คือไม่ใช่เรื่องหลักที่จะเล่าให้ฟัง แต่เนี่ยก็จะชี้ให้เห็นว่ามันก็ได้ผลตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ มานาก็เข้าไปทำงานบริษัทนี้ ทำไปหกปีนะ และในระหว่างนั้นน่ะ มานาได้เจอ คนเยอะแยะเลยนอกบริษัทด้วย พวกตัวแทนจำหน่ายหรือว่าบริษัทผู้ผลิตวัตถุดิบอะไรเงี้ยที่มานาทำงานเราต้องใช้นะ ต้องซื้ออะไรเงี้ย นั่นแหละมีคนนึงนะคะ เขาเป็น เป็นเซลล์ แต่เป็นเซลล์ระดับสูงหน่อยนะ เออ แบบ sales manager อะไรประมาณเนี้ย อยู่สิงคโปร์ เป็นบริษัท วัตถุดิบทางพลาสติกที่มานาต้องใช้นะ ตอนที่ทำงานตอนนั้น เขาก็คือบินจากสิงคโปร์มา เจอมานาที่ที่ที่ทำงาน แล้วก็ได้มีการพูดคุยกัน เหมือนแนะนำตัวให้รู้ว่า เออ เราดีลกันทางอีเมลมานาน วันนี้บินผ่านมาทางนี้ก็เลย จะมาสวัสดี แล้วก็มา มา มาพูดคุยเป็นการส่วนตัวจะได้รู้จักกันไว้อะไรอย่างนี้ เผื่อว่า ในอนาคต ทางเรามีปัญหาอะไรจะได้ติดต่อเขาง่ายๆ หรือว่าเขามีสินค้าใหม่จะนำเสนอ เราจะได้เออเหมือนรู้จักกันไว้อะไรประมาณนี้ ก็เลยได้คุยกัน ซึ่ง ครั้งแรกที่มานาเจอเขาก็คือพูดคุยปกติ แล้วก็มีพูดเล่นนิดๆหน่อยๆ พูดแบบนอกเรื่องนอกเรื่องงานนิดๆหน่อยๆ เพื่อเหมือนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ให้มันรู้สึกกันเองนะ แล้วก็ รอบที่สองเขาพาอีกคนนึงมา เดี๋ยวก่อน คนแรกคนสิงคโปร์ชื่อเกรกนะคะ แล้วก็ ครั้งที่สองที่เจอเกรกเนี่ย เกรกพาอีกคนนึงมา อีกคนนึงที่ว่าชื่อทิม เออ ก็คือทิมเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนจำหน่าย เกรกเนี่ยทำงานให้กับบริษัทที่มานาซื้อโดยตรงใช่ปะ แต่ว่าเวลาเราซื้อบางทีเราไม่ได้ซื้อผ่านบริษัทนี้โดยตรง เราต้องซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายเพราะมันใกล้กว่าในแง่ของประเทศที่ตั้งอะนะ อ่ะ สรุปก็คือเกรกพาทิมมาให้รู้จักบอกว่าต่อจากนี้ถ้าเกิดจะซื้อผลิตภัณฑ์นั้นนี้ให้ซื้อติดต่อผ่านทิม เออ แล้วเดี๋ยวทิมก็จะส่งออเดอร์มาหาเกรก แล้วเกรกก็จะส่งของมาให้บริษัทมานา โอเค รู้จักกันไว้สามคน เรื่องก็ผ่านไปอีก อุ้ย สามปี สี่ปีได้ มานา ลาออกจากบริษัทนั้น มานาย้ายประเทศมาอีกประเทศหนึ่ง นี่คือย้อนกลับมาเมื่อสิบเดือนที่แล้ว เมื่อเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบนะคะ เกรกอยู่ๆก็ติดต่อมาทาง LinkedIn ประมาณว่า มานาฉันมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ บริษัทเพิ่ง launch สนใจอยากดูไหม จะได้ส่งตัวอย่างไปให้ดู มานาก็บอกว่าขอบคุณมากเลย แต่ว่า มานาไม่ได้ทำงานที่บริษัทนั้นแล้วนะ ก็เลยคงไม่รู้จะดูผลิตภัณฑ์อยู่ไปทำไมอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยถามว่า อ้าว แล้วตอนนี้อยู่ไหน อะไรเงี้ย มานาก็บอก อ๋อ ย้ายมาอยู่ประเทศนี้นี้อะไรเงี้ย เขาบอก อ้าว ประเทศเดียวกับที่ทิมอยู่นี่ มานาก็บอก อ้าวเหรอ ไม่รู้ อ๋อ โอเค แต่ทิมอะอยู่คนละเมืองกัน โอเคนะ เกรกก็บอก อ่ะ แล้วตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ มานาบอก ลาออกมา ตั้งแต่เดือนธันวา นี่เดือนกุมภาแล้ว มันหยุดคริสต์มาส New Year ใช่ไหม ก็เลยเหมือนสมัครงานไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ เพราะว่าคนเขายังไป holiday กันอยู่ แต่พอกุมภาเนี่ย คนเริ่มกลับมา มานาก็เริ่มสมัครงาน มานาก็บอกเนี่ย ก็เพิ่งเริ่มสมัครงานเมื่อ เมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนี่ยังไม่ได้มีใครติดต่อกลับมาเลยประมาณนี้นะ เกรซก็บอกโทรหาทิมดิ แล้วก็ถามทิมว่าเออมีงานไหม หรือว่ารู้จักใครไหมว่ามีงานอะไรอย่างเงี้ย จะได้สมัครผ่านทิมอะไรอย่างงี้ มานาก็บอกแต่ทิมเป็นเซลล์อะ มานาไม่ได้อยากทำงานเซลล์ อันนี้คือไม่ได้ว่าว่างานเซลล์ไม่ดีนะ แต่มานา ตามลักษณะบุคลิกอุปนิสัยและก็ และก็ ความรู้ทักษะความสามารถเนี่ยไม่เหมาะจะไปเป็นเซลล์ <laughs> ออกตัวไว้ก่อน มานาไม่ใช่ people person ขนาดนั้นนะ โอเคนะ มาก็เลยเหมือนอิดออดนะ ไม่อยากติดต่อทิม เออ แต่เกรซก็แบบติดต่อเขาไปสิ ไม่ได้อะไรซะหน่อย คนกันเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ให้เบอร์ทิมมา มานาก็รับปากไปงั้นแบบ เออเออ อะไรเงี้ย แต่ว่าในใจก็คิด ไม่อยาก หนึ่งคือไม่อยากรบกวนทิม สองคือ คิดว่าคิดไปเองว่าทิมเนี่ยก็คือคงมีงาน ถ้ามีงานให้ก็เป็นงานเซลล์ ซึ่งมานาแบบที่บอกนะ ไม่เหมาะที่จะไปทำด้านนี้ ก็เลยไม่อยากติดต่อทิม มานาก็ทิ้งช่วงไปอีก สองสาม เดือนได้นะ ไม่ ไม่ติดต่อทิม แล้วก็พยายามสมัครงานด้วยตัวเองนะคะ จน อย่างที่บอกนะ สองสาม เดือนผ่านไป เกรกติดต่อกลับมาอีกรอบค่ะ ประมาณว่า คุยกับทิมยัง มานาบอกยัง เขาก็บอก อ้าวทำไมอ่ะ มานาก็บอกว่า ก็อย่างที่บอกคราวที่แล้วอ่ะ มานาไม่ ไม่เหมาะจะไปทำงานเซลล์ซะทิมก็คือเป็นเซลล์ ทิมก็คงมีแต่งานเซลล์ให้อะไรอย่างนี้ ถ้าว่ามีงานนะ ช่วงนั้นช่วงโควิดแบบว่ารุนแรงมาก เพราะฉะนั้นเรื่องการสมัครงานนี่ ทุกอย่างหยุดนะคะ คุณผู้ชมคงทราบ เอ่อ เกรกบอก มานา ทิมเขาเป็นเซลล์ใช่ และถ้างานที่ทิมมีเป็นเซลล์ก็ถูกอีก แต่ทิมน่ะไปติดต่อลูกค้าหลายคนเลยที่ซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้ แล้วลูกค้าของทิมคือฝ่ายผลิต คือเป็นโรงงานผลิต หรือว่าเป็น Research and Development Team อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นงานที่ทิมอาจจะรู้มาเนี่ย ไม่ใช่งานเซลล์ เป็นงานที่มานาทำนั่นแหละ แต่เป็นจากบริษัทอื่นที่ทิมไปดีลด้วยอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็โทรหาเขาเถอะ ไม่มีอะไรหรอก มานาก็เลยนึกขึ้นได้ เออ เกรซก็พูดถูก ไม่รู้ทำไมเราคิดไม่ได้ตั้งนานเนาะ ตั้งหลายเดือน ก็เลยโทรหาทิมค่ะ วันที่มานาโทรไปหาทิมตอนเช้าเนี่ย ทิมกำลังขับรถไปหาลูกค้าคนหนึ่งนะ ที่บริษัทหนึ่ง แล้วทิมก็เหมือนฟังมานาพูดว่า อ๋อ ตอนนี้มานาอยู่ที่นั่นที่นี่ อ๋อ แล้วกำลังหางานอย่างนั้นอย่างนี้ โอเค โอเค เข้าใจ แล้วมานาอยากทำด้านไหน ถนัดเรื่องอะไร โอเค คุยคุยเสร็จ ทิมก็ตัดบทบอกว่า เออ นี่ฉันเพิ่งขับรถมาถึงบริษัทลูกค้า เดี๋ยวขอไปคุยประชุมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้าได้ยินอะไรมาจะกลับมาบอก บ่ายวันนั้นเลยทีมโทรกลับมาบอกว่าลูกค้าที่ฉันไปหาเนี่ยไปหาเพราะว่าเขามีปัญหา คือซื้อพลาสติกไปใช้แล้วไปแปรรูปอะไรสักอย่าง แล้วมันมีปัญหา แล้วคุยไปคุยมาปัญหามันไม่ได้อยู่ที่พลาสติก คือไม่ใช่ความรับผิดชอบของทีมทีมช่วยอะไรไม่ได้ มันอยู่ที่วิธีการทำของเขา ซึ่ง ทีมอะไปพูดเสนอในที่ประชุมว่า ฉันรู้จักคนหนึ่งที่ทำงานด้านนี้ คือเป็นคนที่แก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นตัว raw material หรือว่าเป็นวิธีการผลิต หรือว่าเป็นที่ การออกแบบสินค้าอะไรสักอย่าง คือคนนี้เป็นคนที่ทำ investigation เรื่องนี้ อยากได้รับความช่วยเหลือไหม อยากจะจ้างคนนี้ให้ทำให้ให้เหมือน มีโปรเจกต์นี้เป็นการแก้ปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใช่จะได้ติดต่อให้ ทางนั้นบอกเอา เอาปุ๊บทีมเลยโทรมาบอกมานะว่าเนี่ยทางนั้นเขาอยากอยากได้ ซี วี อยู่ ให้อีเมลไปหาคนนั้นคนนี้ มานาก็จัดการให้วันนั้นเลย วันรุ่งขึ้นมานาได้ ติดต่อกลับมาบอกว่าวันต่อไปอ่ะวันที่สามอ่ะให้ไปสัมภาษณ์ วันที่สามมานาก็ไปสัมภาษณ์ พอไปสัมภาษณ์เสร็จ วันรุ่งขึ้นเขากลับมาบอกว่า พร้อมจะเซ็นสัญญา จะมาคุยไหมสัญญาว่าจะให้เงินเท่านั้นเท่านี้จะจ้างอย่างนั้นอย่างนี้ ก็คือ basically มานาได้งานภายในสี่วันอะหลังจากที่คุยกับทีม ถามว่ามาเกี่ยวกับ ทรี ดับเบิลยู ยังไง What I know คือสิ่งที่มีอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ เป็นเบสิกเลยที่จะต้องมี ถ้าไม่มีคือทำงานไม่ได้ ในเมื่อมีมันก็ผ่าน ใช่ไหมเวลาทีมไปพูด ว่าเนี่ยคนนี้ทำด้านนี้ด้านนั้นมา มีความรู้อย่างนั้นอย่างนี้ มีทักษะงี้งั้น โอเค ผ่าน Who you know อันที่สองใช่ไหม W ตัวที่สองคือทีมนั่นแหละคือคนที่มานารู้จัก แล้วทีมก็เลยเป็นคนหาโอกาสงานมาให้มานา และอันที่สามคือ who you are as a person ก็คือ มานาทำตัวดีกับเกรกกับทีมมาในอดีต อย่างที่บอกไม่ทำดีอะไรมากมายเวอร์ด้วยแค่มีมารยาทมีน้ำใจชวนคุย ที่มันแบบเฮฮานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสร้างความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆนอกนอกเหนือจากเรื่องงาน แค่นั้นเลย สาม สาม W นี้นะคะ ก็เลยทำให้มานาได้งานแรกนะ ที่ย้ายหลังจากที่ย้ายออกจากประเทศนั้นมานะ แล้วก็ สมัครงานตั้งแต่เดือนกุมภาเจอโควิดติดยาวมาจนมาได้งานเดือน เดือนกรกฎานะคะ ก็เพราะสาม สาม W นี้เลยนะ พูดตรงๆ เพราะฉะนั้นก็ หวังว่าที่มานาเล่ามาในวันนี้หนึ่งเลยคือไม่งงสองคือเป็นประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ เผื่อใครเอาไปปรับใช้ได้นะ หรือว่าเผื่อใครอยากจะ มี มี motivation นะเวลาฟังเรื่องทำนองนี้นะว่าเออเวลาเราตั้งใจพยายามทำอะไรสักอย่างแล้วมันได้ผลเนี่ย ก็หวังว่าเรื่องนี้จะตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ